เราไม่ได้จบลงด้วยการเดินออกจากโรงเฉยๆแต่มันทำให้เรามองหันมามองตัวเราเองว่าเราอยู่ในสังคมแบบเดียวกับ ตัวเอกของเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ
เฮ้ย เข้าไปดูกันป่ะ
จะบ้าเหรอจะเข้าไปทำบ้าอะไร
เรื่องที่สี่ไฮโซนะครับ หนังเรื่องไฮโซเป็นหนัง ในแบบฉบับของคุณอาทิตย์อัศรัตน์ คือผมอยากจะเปรียบว่ามันเหมือนกับ นั่งอยู่ในทุ่งหญ้าแล้วมีสายลมเย็นๆนะฮะ คือหนังมันให้ความรู้สึก สำหรับผมแล้วเป็นหนังที่ให้ความรู้สึกมัน อ้างว้างแต่ขณะเดียวกันก็มีความสุขแล้วก็ประเด็นที่หนังเรื่องนี้พูดถึงเรื่องความแปลกแยกเนี่ยมันก็ ดูโรแมนติกมากๆผมผมไม่มีอะไรจะพูดถึงหนังเรื่องไฮโซมากไปกว่าผมชอบที่สุด ของหนังเรื่องนี้คือตอนจบของหนังเรื่องนี้ที่ตัวเอก ไปอยู่ที่สนามบินนะฮะคือหนังเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตัวเอกซึ่งไม่สามารถจะ จะจะผูกพันกับใครได้เลยและเมื่อเขาไปอยู่ที่สนามบินมันคือสถานที่เดียวที่เขาจะเป็นตัวของตัวเองที่สุดคือมันเป็นเหมือน no man's land หรืออะไรประมาณนี้ซึ่งมันให้ความรู้สึกอ้างว้างเดียวดายแต่มันก็รื่นรมมาก
Europe adds up cost of harsh winter. Europeans struggled to get to work yesterday after.
เรื่องที่ห้านะครับเรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันพันล้าน หนังเรื่องวัยรุ่นพันล้านขอโทษ เรื่องที่ห้านะครับหนังเรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้าน โดยแนวทางแล้วก็เป็นหนังแนวชีวประวัติซึ่ง ปีนี้เราก็มีหนังแนวชีวประวัติอยู่สองเรื่องแต่ว่าซึ่งก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันด้วยคือเรื่องของตัวละครที่ต้องต่อสู้กับอุปสรรคชีวิตต่างๆนานาแต่ประเด็นที่โดดเด่นมากๆของเรื่อง Top Secret ก็คือการพูดถึงเรื่อง การ พูดถึงความสำเร็จที่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย ตัวละครต้องฝ่าฟันอุปสรรคต้องเจอความยากลำบากและที่ผมชื่นชมคนทำหนังเรื่องนี้มากๆเลยก็คือ ความที่เขาไม่ได้วัดความสำเร็จคนด้วยตัวเงินแม้ว่าชื่อหนังเรื่องนี้จะมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องผมว่ามันก็คงเป็นเรื่องของการเรียกร้องความสนใจแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาวัดความสำเร็จของของตัวละครตัวนี้ด้วยคุณค่าต่างๆด้วยด้วยการทุ่มเทด้วยความวิริยะอุตสาหะของตัวละครแล้วก็ด้วยการที่เขาได้รับการสามารถที่จะกอบกู้ให้ครอบครัวของเขาซึ่งแตกสลายเนี่ยกลับคืนมาอยู่ใน ที่เดียวกันได้ ครับ
เราจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แล้วผมจะเลิกจริงๆแล้วลุง ผมจะไม่ดันทุรังอีกแล้ว ผมสัญญา
และขอเชิญผู้เชิญรางวัลครับ คุณพัชระจิราธิวัฒน์จากภาพยนตร์เรื่องซักซีดห่วยขั้นเทพครับ
จิรา และ Top Secret นะครับ ปีนี้ น้องมีหนังสองเรื่องเลย
รางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของชมรมวิจารณ์บันเทิง ประเภทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ได้แก่ ฝนตกขึ้นฟ้า ของ Local Color Film ครับ
โอ้โห
ฝนตกขึ้นฟ้าครับ โดย Local Color Film ครับ
ขอแสดงความยินดีนะครับ จากนำชายผู้กำกับยอดเยี่ยม แล้วก็ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับฝนตกขึ้นฟ้าครับ
เป็นการเปิดตัวบริษัทครั้งแรกนะครับ
ครับแล้วก็รับรางวัลนี้
แล้วก็ได้รับรางวัลหนังยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับ ฝนตกขึ้นฟ้าครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรตินะครับ เอ่อ เพื่อนผู้สร้างภาพยนตร์ทุกท่านนะครับที่อยู่ที่นี้ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็ <laughs> ดีใจมากๆด้วย อย่างที่เคยกล่าวครับภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเนี่ย ใช้คนจำนวนมากมายมหาศาลเพื่อ มาช่วยกันทำงานชิ้นชิ้นหนึ่งให้สำเร็จนะครับสำหรับฝนตกขึ้นฟ้าซึ่ง สร้างโดยบริษัทเล็กๆอย่างของเราเนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็ด้วยความ เต็มใจช่วยเหลือจากทุกๆคนที่ทำให้หนังเรื่องนี้เสร็จสมบูรณ์มาได้สมกับที่พวกเราผู้กำกับนะฮะพี่ต้อมตั้งใจเอาไว้นะครับ ขอใช้เวลาสั้นๆนะฮะมีคนมากมายมหาศาลที่จะต้องขอขอบคุณแต่ว่าคงจะ ยากมากที่จะกล่าวได้ทั้งหมดนะฮะขอบคุณต้อมเป็นเอกนะครับผู้กำกับผู้ มีแรงบันดาลใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะคุณวินเลียวารินเจ้าของบทประพันธ์ ทุกคนที่สนับสนุนทั้งในและต่างประเทศนะครับ ดารานักแสดงทุกท่านที่ ทุ่มเทให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ ปีเตอร์นะครับน้องดรีมนะฮะคริสโจอี้บอยนะฮะทุกท่านเลยทีมงานทุกคนตั้งแต่ฝ่ายผลิตถึงฝ่าย post production lab ทุกคนนะครับ หนังเรื่องนี้ถ้า ไม่มีคนช่วยจัดจำหน่ายเนี่ยเราก็คงไม่ได้รับความสนใจขนาดนี้นะครับขอบคุณสวัสดีทวีสุขนะฮะขอบคุณยงขอบคุณพี่จีน่านะครับที่ทำให้หนังเรื่องนี้สู่ประชาชนได้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับคณะกรรมการทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ฝนตกขึ้นฟ้าได้เข้าสู่ทำเนียบ Hall of Fame ของชมรมวิจารณ์บันเทิงครับขอบคุณครับ
ฝนตกขึ้นฟ้าครับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับขอเรียนเชิญท่านวีรศักดิ์นะครับพี่นครนะฮะแล้วก็ร่วมถ่ายภาพกันบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับของปีพศ
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทุกท่านทุกๆรางวัลเลยนะครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันครับขอเชิญคุณอมรมีมโนกรรมการผู้จัดการบริษัท Cloudtech Advance จำกัดมหาชนจาก เอ เจ ด้วยนะครับ
ครับ
และขอเชิญคุณสุรนุชธงศิลานะครับผู้จัดการมูลนิธิ เอส ซี จี นะครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ และสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเดี๋ยวรับผลการตัดสินนะฮะอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับทุกๆรางวัลได้ที่ด้านหน้านะครับที่น้องโอ๊ยทีวีพูนะฮะ
ที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับ
ด้านหน้าเลยนะครับ
ครับ
ขอเชิญครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมครับ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ซ่าเน็ตเวิร์กครับ
ขอขอบคุณ เอ เจ นะครับ ปตทนะฮะ เอส ซี จี นะครับ Arrow นะครับและร้านสตอรี่ด้วยครับ
ครับ
ร้านสตอรี่นะฮะที่กรุงเทพมีห้าสาขานะครับ และมีที่โคราชด้วยนะครับอันนี้สนจสนานจิตบังคับให้ผมพูดนะฮะ <laughs> ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านทุกๆรางวัลนะครับ และนี่ก็คือการประกาศผลรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากชมรมวิจารณ์บันเทิงครับ
ครับ ยินดีกับทุกท่านบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับ
ก็สิ เชิญเลย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ น้องๆนะครับ ที่เสียสละเวลานะครับ ทุ่มเทแรงกายแรงใจมาทำการแสดงโชว์น่ารักน่ารักให้พวกเรานะครับ
นะจากอุบลราชธานีใช่ไหมทีม
ครับ
และรวมถึงคณะนักร้องศิษย์เอกทุกท่านเลยนะฮะ
ครับ
ที่มาร้องเพลงในคืนวันนี้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ก็มากันตั้งแต่โอ้โหสี่โมง
You, thank you, thank you. T H A N K Y O U. Thank you, thank you. T H A N K Y O U T H A N K Y O U. Thank you, thank, thank you, thank, thank you, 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 thank you.